เม็กซิโกซิตี้เป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีประชากรประมาณ ยี่สิบสอง ล้านคน นี่คือมหานครที่เต็มไปด้วยรถยนต์ ผู้คนจำนวนมาก ตึกระฟ้า อาคารที่สวยงาม และคุณลักษณะอื่นๆของเมืองใหญ่ จึงเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าตอนนี้เมืองค่อยๆจมลงไปในดิน เม็กซิโกซิตี้ก่อตั้งโดยชาวแอชเท็กอินเดียแดงในต้นศตวรรษที่ สิบสี่ ในเวลานั้นมันมีชื่ออื่น เมืองหลวงแอชเท็กล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบขนาดใหญ่ ต่อมาเมืองนี้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเม็กซิโกซิตี้และกลายเป็นมหานครขนาดใหญ่ ผู้คนพยายามสูบน้ำออกจากบริเวณนี้มานานหลายศตวรรษ แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก เมื่อถึงศตวรรษที่ สิบเก้า ผู้คนตระหนักได้ว่าเป็นเพราะดินเหนียวเปียก บางส่วนของเมืองกำลังจมลงอย่างช้าๆ ตอนนั้นมันเกิดขึ้นช้ามากจนไม่มีใครกังวล แต่การศึกษาเมื่อเร็วๆนี้ แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้เร่งความเร็วขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะคาดการณ์ว่าเมืองจะทรุดตัวลงในอัตราเท่าใด เนื่องจากเมืองนี้สร้างบนพื้นที่ที่ผสมกันระหว่างดินเหนียวและดินภูเขาไฟ ด้วยเหตุนี้เมืองจึงจมไม่เท่ากัน ในพื้นที่หนึ่งอาคารหลายหลังสามารถจมลงไปใต้ดินภายในเวลาไม่กี่วัน ส่วนในเขตอื่น บ้านสามารถอยู่ได้หลายศตวรรษโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง การพังทลายของดินบนถนนเฉพาะนั้นสามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหวและดินถล่มต่อเนื่องได้ บ้านสมัยใหม่ขนาดใหญ่มีความเสี่ยงสูง พวกมันหนักและอยู่บนดินเหนียวเปียกที่ไม่เคยแข็งตัว เป็นผลให้ดินเหนียวทรุดตัวลงไปเรื่อยๆ ภายใต้น้ำหนักของอาคารดังกล่าว ลามไปตามส่วนต่างๆของเมือง โดยนักวิจัยบางคนมั่นใจว่า เมืองนี้สามารถจมลง ยี่สิบ เมตรในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีข้างหน้า นั่นหมายความว่าอาคารสูง หก ชั้นทั้งหมดอาจลงเอยไปอยู่ใต้ดิน ในที่สุดตึกระฟ้าก็จะจมลงเช่นกัน และวิลล่าชั้นเดียวจะจมลงหายไปเร็วกว่ามาก พื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นบางแห่งในเม็กซิโกซิตี้กำลังจมลง ห้าสิบ เซนติเมตรต่อปี ซึ่งนั่นหมายความว่าทุกๆ สามถึงสี่ ปี อาคารแต่ละหลังจะจมลงเท่าความสูงโดยเฉลี่ยของคน นอกเมืองมีสถานที่บางแห่งที่ถูกสร้างขึ้นบนดินที่เปียกกว่า ในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี อาคาร สิบ ชั้นจะจมลงไปใต้ดินทั้งหมด ผู้คนในเม็กซิโกซิตี้ได้คิดค้นระบบสูบน้ำและผลิตน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ น่าเสียดายที่ไม่มีการรับประกันว่าสิ่งนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เมืองจมลงใต้ดิน น้ำอยู่ในดินมาหลายพันปีแล้ว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้ดินแข็ง หนึ่งในวิธีที่วางใจได้ดีที่สุดในการช่วยเมือง คือการเสริมรากฐานให้แข็งแรง งานนี้จะต้องใช้คอนกรีตจำนวนมาก แต่แม้แต่การทำให้ดินแข็งตัวนี้ก็อาจจะช่วยไม่ได้ เพราะลึกลงไปใต้ดินนั้น ที่นั่นมีความชื้นมากเกินไป และคอนกรีตทั้งหมดนั้น สามารถจมลงต่ำกว่าได้ง่ายๆเลย เมืองถัดไปนี้ล้อมรอบด้วยน้ำ แต่นั่นไม่ใช่เพราะมันกำลังจะจม เมืองกีโทเล็กๆตั้งอยู่ในเนเธอร์แลนด์ สถานที่นี้มีคลองมากมาย เราสามารถพูดได้ว่านี่คือเวนิสแห่งดัตช์ ที่นี่มีแม่น้ำหลายสาย และก็ไม่มีถนนเลย คุณสามารถก้าวออกจากบ้าน และไปยังแหล่งน้ำอย่างลำธารหรือแม่น้ำโดยใช้เวลาไม่นาน ผู้คนที่นี่ต่างเดินทางโดยเรือแทนรถยนต์ หนึ่งในจุดเด่นหลักๆของเมืองนี้ก็คือ คุณจะไม่ได้ยินเสียงแตรหรือเสียงไซเรน ชาวบ้านกล่าวว่า คุณจะไม่ได้ยินอะไรที่ดังกว่าเสียงนก และมันไม่เหมือนถนนทั่วไปตรงที่คลองไม่มีรถติด แต่ถึงแม้ว่าเมืองนี้จะไม่มีเส้นทางน้ำที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่มันก็ยังเป็นพื้นที่ที่งดงามที่มีบ้านสวยงามแสนอบอุ่น ทั้งสะพานเล็กๆ พืชพันธุ์มากมาย ดอกไม้หลากสี และต้นไม้ จากนั้นก็มีเกาะบูราโนในเวเนเชียนลากูน มันเต็มไปด้วยคลองเหมือนเวนิส แต่ที่นี่มีข้อแตกต่างอย่างหนึ่ง ในอดีตมีหมอกหนาปกคลุมทั่วเมือง มันทำให้ทัศนวิสัยต่ำมาก และผู้อยู่อาศัยในสถานที่นั้นมักสับสนบ้านของตนเองกับผู้อื่น อาคารก็มีความคล้ายคลึงกันมากเกินไปในด้านสถาปัตยกรรม นั่นเป็นเหตุผลที่คนท้องถิ่นตัดสินใจทาสีบ้านด้วยสีสดใส เพื่อให้จดจำได้แม้ในหมอกหนาทึบ ตามตำนานนี้ นั่นคือสาเหตุที่อาคารทั้งหมดในบูราโนถูกทาสีด้วยสีต่างๆ คุณสามารถเห็นบ้านสีชมพูสดใส สีเหลือง สีเขียว สีฟ้าเขียว และเฉดสีอื่นๆได้ที่นี่ ทุกๆสองปี ชาวบ้านจะทาสีใหม่เพื่อรักษาความงามของเมือง หากคุณซื้อบ้านที่นี่ คุณจะต้องได้รับการอนุญาตพิเศษในการทาสี และส่วนสีเองก็จะถูกเลือกตามระบบพิเศษ ที่พัฒนาขึ้นเมื่อหลายศตวรรษก่อน เมืองถัดไปของเราเป็นเมืองที่ไม่ธรรมดาที่สุดแห่งหนึ่งของโลก คุณอยู่ใน阿拉สกาที่หนาวเย็น กำลังมุ่งหน้าไปวิทีเออร์ อุโมงค์ยาวนั้นเป็นทางเข้าเดียวของสถานที่แห่งนี้ ทันทีที่คุณผ่านมันไป คุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในที่ที่แปลกๆ ที่นี่หนาวมาก มีลมแรงพัดและหิมะตกหนัก ถนนว่างเปล่า คุณไม่เห็นคนในพื้นที่ ดูเหมือนว่าเมืองนี้จะถูกทิ้งร้าง แต่แล้วคุณก็สังเกตเห็นอาคารสูง สิบสี่ ชั้นที่กว้างใหญ่ คุณเข้าไปข้างในและเห็นผู้อยู่อาศัยทั้งหมดอยู่ที่นั่น ประชากรทั้งหมดของวิทีเออร์มีประมาณ สองร้อยยี่สิบ คน และพวกเขาทั้งหมดอาศัยอยู่ในอาคารเดียวกัน นอกจากเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว ภายในยังมีร้านค้า สถานีตำรวจ ห้องสมุด และร้านกาแฟอีกด้วย ลองนึกภาพไปที่ออฟฟิศของคุณ ซึ่งอยู่ต่ำลงไป สองสาม ชั้นใต้บ้านของคุณซี่ แล้วร้านค้าก็อยู่ข้างๆ มีที่ทำการไปรษณีย์อยู่ที่ชั้นหนึ่งข้างทางเข้า ที่เด็ดที่สุดคือวิวจากหน้าต่าง คุณสามารถเห็นความงามอันน่าทึ่งของภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะได้ คุณไม่น่าจะสังเกตเห็นเมืองเล็กๆถัดไปถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมองหาอะไรอยู่ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้าน ร้านกาแฟ ที่ทำการไปรษณีย์และอาคารอื่นๆล้วนอยู่ใต้ดิน คุณสามารถเห็นเฉพาะท่อที่พ่นควันออกมาจากใต้พื้นดินเท่านั้น ยินดีต้อนรับสู่คูเบอร์เพดีออสเตรเลีย นอกจากท่อแล้วยังมีป้ายเตือนอยู่ทุกที่ พวกเขาแจ้งให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับรูที่ไม่สะดุดตาที่คุณสามารถตกลงไปได้ เมื่อเข้าไปข้างใน คุณจะเห็นดินแทนที่จะเป็นผนังวอลเปเปอร์รอบๆตัวคุณ แต่ที่นี่ไม่ใช่คุณลักษณะเฉพาะของสถานที่นี้เท่านั้น โอปอส่วนใหญ่ที่คุณสามารถซื้อได้จากทั่วทุกมุมโลกนั้นถูกขุดที่เมืองนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า มีการค้นพบโอปอเป็นครั้งแรกในดินที่นั่น ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนก็ต่างมาที่นี่เพื่อค้นหาอัญมณีล้ำค่าเหล่านี้ ไม่มีบริษัททำเหมืองที่นี่เพราะคุณไม่สามารถระบุการมีอยู่ของโอปอได้ด้วยการขุดเจาะสำรวจ ในการค้นหาโอปอ คุณก็ต้องขุดลงไปหารอบๆ ผู้คนมาที่นี่เช่าที่ดินและสร้างบ้านในพื้นดิน เรามาจบการเดินทางในที่ที่ไม่ใช่เมือง แต่เป็นหมู่บ้านกุนทาราในอินเดียกันดีกว่า มันไม่ง่ายเลยที่จะไปถึงที่นั่น จริงๆแล้วมันไม่ใช่สถานที่ที่เข้าถึงได้ยาก แต่ไม่ใช่ว่าคนท้องถิ่นทุกคนจะยินยอมขับรถพาคุณไปที่นั่น คุณอาจจะต้องจ่ายราคาเป็นสองเท่าให้คนขับ และแม้ในกรณีนี้ พวกเขาก็จะไม่พาคุณไปยังสถานที่นั้นโดยตรงอย่างแน่นอน พวกเขาจะหยุดอยู่ใกล้ๆและบอกวิธีไปยังจุดหมายให้คุณ หมู่บ้านกุนทาราถูกทิ้งร้าง มีเพียงซากปรักหักพัง อาคารเก่าแก่ และไม่มีพืชพันธุ์อยู่ที่นั่น สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนเมืองโบราณที่เพิ่งถูกขุดขึ้นมาจากพื้นดินโดยนักโบราณคดี อาคารหลังแรกที่นี่สร้างขึ้นราวศตวรรษที่ สิบสาม เมืองนี้ประกอบด้วยหมู่บ้านเล็กๆหลายแห่งที่รวมกันเป็นชุมชน ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการทำเกษตรกัน นอกจากนี้ยังมีหินยิปซัมและแร่ธาตุที่มีคุณค่าในภูมิภาคนี้ด้วย สถานที่แห่งนี้เจริญรุ่งเรืองมาหลายศตวรรษในอดีต แต่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป คืนหนึ่ง ชาวบ้านต่างรีบเก็บของออกจากบ้าน ชั่วข้ามคืน กุนทาราก็ถูกทอดทิ้ง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น อ้างอิงตามทฤษฎีหนึ่ง ปริมาณน้ำสำรองของหมู่บ้านลดลง แต่ดูเหมือนนี่จะไม่น่าเป็นไปได้ที่สิ่งนี้จะบังคับให้ผู้อยู่อาศัยจะต้องหนีออกจากบ้านกลางดึก ส่วนทฤษฎียอดนิยมกล่าวว่า ผู้ปกครองพื้นที่เก็บภาษีจำนวนมากจากสถานที่เล็กๆแห่งนี้ จากนั้นเขาก็ตกหลุมรักลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้าน ผู้ปกครองขู่ว่าเขาจะเก็บภาษีมากขึ้นหากหญิงสาวปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเขา เขาเลยให้เวลาเธอหนึ่งวันในการตัดสินใจ ชาวบ้านตัดสินใจช่วยเหลือเด็กสาวและพ่อของเธอ ดังนั้นพวกเขาจึงออกจากบ้านในชั่วข้ามคืน หลายคนคิดว่าหมู่บ้านนี้มีความลึกลับซ่อนอยู่ ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก และพวกเขาก็เชื่อว่า ผู้อยู่อาศัยในหมู่บ้านได้สาปแช่งสถานที่นี้ก่อนที่จะจากไปเพื่อไม่ให้ใครอาศัยอยู่ และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านกลัวบริเวณนี้ และพยายามหลีกเลี่ยงมัน